ลงใต้ไปที่สงขลาหน่อยนะฮะไปดูขบวนการขนแรงงานนะฮะ
ค่ะ อืม
บอกว่าเอารถ10 ล้อมาจอดทิ้งไว้โอ้โหจอดนานผิดปกติ ชาวบ้านก็เลยไปแจ้งทางผู้นำชุมชนให้ไปตรวจปรากฏว่าเจอแรงงานอัดอยู่ในนั้นเนี่ย
ค่ะ
โอ้โฮ
เป็นร้อยคนเลยนะฮะ
100 คน
โอ้โฮ100 คนเลย
มีการดัดแปลงรถ้ไง
โอ
โอ้โฮ
ดัดแปลงรถเป็นแบบเหมือนรถทำบรรทุกทรายตบตาแล้วก็เนี่ยปิดผ้าใบคลุมไว้แบบเนี้ย
ค่ะ
หายใจกันออกไหมเนี่ย
โอ้
อัดกันอยู่แบบนี้ฮะบอกว่าแต่ละคน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โฮ
นี่จับกันได้เยอะเลยนะโดยเป็นแรงงานชาวเมียนมาฮะหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายกลุ่มนี้เนี่ยถูกผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็ชาวบ้านตรวจพบช่วงตี 2 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะที่นั่งอัดกันอยู่ในรถบรรทุก10 ล้อฮะจอดอยู่ริมถนนในหมู่บ้านชาวบ้านเขาผิดสังเกตฮะบอกว่าเห็นขับรถผ่านไปผ่านมาเอ๊ะทำไมมันจอดนานผิดปกติทั้งที่ช่วงเวลานั้นน่ะมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่รถบรรทุกสัญจรนะก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบหน่อย พอเจ้าหน้าที่เนี่ย แจ้งฝ่ายปกครองตำรวจสภ.ทุ่งตำเสาแล้วก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาไปตรวจค้น ไปตรวจสอบและควบคุมตัวแรงงานชาวเมียนมาได้ทั้งหมด101 คนพร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็นายธนกรอายุ 27 ปีชาวอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายประดิษฐ์แล้วก็เพื่อนอีกนายประดิษฐ์เพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยไปที่สภ.ทุ่งตำเสาด้วยนะครับตำรวจบอกว่ามีการตรวจสอบเอกสารเดินทางเข้าเมืองปรากฏว่าไม่พบนะฮะก่อนที่จะทำประวัติทั้งหมดพร้อมคัดแยกแล้วก็นำข้าวแกงไก่มาน้ำดื่มมาให้รับประทานถือว่าเป็นการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม หนึ่งในแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยซึ่งพูดภาษาไทยได้เพราะว่าเข้ามาทำงานก่อสร้างในไทย 20 กว่าปีแล้วนะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ถูกจับกุมด้วยบอกว่าพวกเขาเนี่ยมาจากหลายเมืองนะก่อนที่จะมีการเดินในป่าฝั่งเมียนมา1 วันแล้วก็เดินข้ามชายแดนไทยเมียนมาตามช่องทางธรรมชาติใกล้ๆกับด่านสิงขอนอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นเนี่ยจะมีคนนำรถพาขึ้นรถบรรทุก10 ล้อเพื่อเดินทางไปส่งต่อที่ชายแดนไทยมาเลเซียแต่ว่าถูกจับกุมได้ซะก่อน พวกเขาเนี่ยต้องจ่ายค่าเดินทางให้กับนายหน้าชาวเมียนมาคนละ1 ล้านจาร์ดหรือว่าประมาณ 16,000 บาทเพื่อเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียนะครับปลายทางเนี่ยบอกว่าจะมีคนมารอรับอีกทอดหนึ่ง
อืม อืม
ส่วนที่พูดภาษาไทยได้อย่างที่บอกไปก็คือเคยมาทำงานก่อสร้างอยู่ไทยมา 20 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กลับไปอยู่บ้านที่รัฐยะไข่1 ปีกระทั่งครั้งนี้เนี่ยต้องการจะไปหาญาติแล้วก็หางานทำที่ประเทศมาเลเซียแต่ว่าถูกจับกุมได้เพราะว่าบัตรอนุญาตหมดอายุนะครับ
ติดต่อทำงานครับ
ที่ไหน
ที่มาเลเซีย
งานอะไร
งาน โรงงานอะไรก็ไม่แต่ว่าไม่ทราบว่าตกไม่ได้ตกลงครับแต่ว่าหาไปหาก่อนครับ
อืม
งานอะไรได้งานก่อสร้างงานได้อะไรโรงงานก็ได้ครับ
แล้วเราจ่ายค่านายหน้าอะไร
ล้านหนึ่งครับ
ล้านจาร์ด
ล้านหนึ่งมาจากไข่เลยทีเดียวเลย
อ๋อ
ครับ
ล้านหนึ่งเงินพม่าใช่ไหม
ครับ
เขาบอกไหมว่าจะมาเจอนายหน้าคนไทยอะไรที่ไหน
ผมไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันครับ ไม่ได้บอกเลย
ส่วนนายธนกรคนขับรถแล้วก็นายประดิษฐ์เพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยให้การว่ารับทั้งหมด จากชายแดนไทยเมียนมาใกล้ๆกับด่านสิงขอนเพื่อไปส่งให้กับนายหน้าค้าแรงงานข้ามชาติที่ชายแดนไทยมาเลเซีย ด้านอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลามีการแจ้งเส้นทางด้วยนะให้ขับรถมาตามถนนเพชรเกษมพอถึงแยกควนลังให้เลี้ยวขวาเข้าถนนสายหาดใหญ่สตูลสายเก่าแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านตำบลทุ่งตำเสาเพื่ออะไรเพื่อเลี่ยงจุดตรวจ
อืม
พอไปถึงจุดนัดพบ
ค่ะ
ก็บอกว่าให้จอดรอนายหน้าอยู่ที่นั่นแหละแต่ว่ามันจอดนานไปหน่อยไงทำให้แบตเตอรี่รถหมดก็เลยถูกจับกุมได้ในที่สุดนะครับ สำหรับรถบรรทุก10ล้อคันดังกล่าวเนี่ยอย่างที่บอกไปมีการดัดแปลงฮะมีการนำดินทรายมาเทด้านหลังเป็นพื้นเนี่ยสูงประมาณสัก3-40 เซนติเมตรหัวรถเนี่ยดัดแปลงใส่พัดลมระบายอากาศ4ตัว
โอ้โฮ เอาเนี่ยอยากเห็นข้างในจังเลยว่า
อืม
นี่แล้ว
ด้าน
เข้าไปนั่ง
ก็เนี่ย
ใน
กันยังไงเนี่ย
เห็นไหมนี่ใช้ดินทรายไปเนี่ยตบตาเจ้าหน้าที่ไงใช้ผ้าใบขนาดใหญ่คลุมท้ายรถเพื่อตบตาพอถูกเรียกตรวจเนี่ยก็จะยกผ้าใบขึ้นเล็กน้อย
ค่ะ
เพื่อเห็นว่าข้างในเนี่ยมันเป็นรถบรรทุกดิน
เป็นทรายนะอ๋อ
อืม
เวลาเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเนี่ยก็ผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสายข่าวขบวนการค้าแรงงานข้ามชาติเนี่ยแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบรถบรรทุกดัดแปลงสภาพลักษณะนี้แหละที่มีการใช้ขนแรงงานหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายมาแล้วแต่ว่ายังไม่พบจนสามารถจับกุมรถคันนี้ได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย นำแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดถูกคัดแยกแล้วก็นำบางส่วนไปควบคุมตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาพร้อมกับสอบสวนขยายผลเครือข่ายค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติต่อไปนะครับ
ค่ะ